สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาชมบอนสีนะครับ บอนสีชนิดนี้เรียกว่า สาวน้อยประแป้งนะครับ หรือว่าพื้นที่อื่นอาจจะเรียกต่างๆกันไปนะครับ นี่คือบอนสีที่ขึ้นเองตามธรรมชาติในสวนนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สวยมากนะครับ ซึ่งที่บ้านผมเนี่ยนะครับ บอนสีก็จะมี ประมาณ 5-6 สายพันธุ์นะครับ ที่ว่าเป็นบอน ธรรมชาตินะครับ ชนิดนี้ทางบ้านก็เรียกว่าสาวน้อยประแป้งนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ ที่เขามากแบบนี้เพราะว่าที่บ้านผมจังหวัดตรังนะครับทางใต้เนี่ย ปีหนึ่งจะมีการไถร่องยางหนึ่งครั้งนะครับไถพรวนดินนะครับ หัวบอนสีพวกนี้ก็เลยกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ ตามร่องยาง ที่ขึ้นอยู่นะครับ ในสวนปาล์มก็มีนะครับ มันจะขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เป็นที่หวงแหนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ชนิดนี้เรียกกันว่า นกกระทานะครับ ชนิดนี้เรียกกันว่า นกกระทานะครับ บอนสีเป็นราชินีแห่ง ไม้ใบนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็นิยมชมชอบกันมากนะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ ผมสะสมไว้ หลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ ทั้งบอนธรรมชาติแล้วก็ซื้อมานะ ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ สาวน้อยประแป้งเนี่ยจะสวยมากนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ สาวน้อยประแป้ง ถ้าขึ้นเขาก็จะขึ้นเป็นสายไปเลยนะครับ สวยมากนะครับ ที่ผมบอกว่ามีหลาย สายพันธุ์ต่างๆกันไปก็เพราะว่า บางชนิดนะครับ คือในป่าเดียวกันนี่นะครับสมมติว่าคือป่าเนี้ยที่มีสาวน้อยประแป้งเนี่ย บางต้นก็ จะมีแค่จุดขาวอย่างเดียวนะครับจุดขาวอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ต้นบอนสีอีเหนานะครับเป็นสาวน้อยประแป้งแต่ว่า คือ เขาคงจะขาดยีนตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ แล้วก็บางต้นก็จะมีแค่ จุดแดง หรือเป็นจุด สีชมพูนะครับ ในที่เดียวกันเงี้ยนะครับ แล้วก็หายากมากนะครับที่มี จุดขาวอย่างเดียวหรือจุดแดงอย่างเดียวนะครับ เป็นสาวน้อยประแป้งที่แบบว่า สีไม่ครบ แต่ว่าไม่ใช่ต้นแบบบอนสีเหนาหรือว่าชื่ออื่นนะครับ สวยมากนะครับ บอนสีพวกนี้ผมก็ได้ ขายอยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หัวใหญ่ก็อยู่ที่20 บาทนะครับ หัวเล็กก็10 บาท หรือว่าถ้าเป็นต้นเล็กๆความสูงไม่เกิน30 เซนนี้นะครับ กระถาง3 นิ้ว4 นิ้วหรือกระถาง5 นิ้ว ก็จะขายเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้ ต้นใหญ่แบบนี้นะครับ เวลาขนส่งเนี่ยจะลำบากมากนะครับแล้วก็ ก้านใบของเขาก็จะหัก ทีนี้การส่งทางต้นเนี่ยมันยาก ครับคลิปนี้พามาให้ชมกันนะครับว่า ความอุดมสมบูรณ์ของ พื้นที่ร้อนชื้นเหมือนอย่างจังหวัดตรังเนี่ย ก็จะมี พืชพันธุ์ต่างๆเยอะมากนะครับ บริเวณบ้านผมเนี่ยนะถ้าผมทำคลิปออกมา พืชพันธุ์ที่ทั้งมีประโยชน์แล้วก็ ต้นไม้ที่เอามาปลูกประดับอะไรต่างๆเนี่ยนะ เป็นพันคลิปผมก็ถ่ายไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันเยอะแล้วก็หลากชนิดมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมและก็กดไลค์ให้ช่องผมนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับว่า บางอย่างที่ผม ลงไปในแต่ละคลิปก็ ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับยินดีรับคำ ชี้แนะติชมนะครับ ท่านสามารถ คอมเมนต์ได้ตรงช่องคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ